วันอาทิตย์เดือนพฤษภาเป็นยังไงบ้าง วันอาทิตย์เนี่ยใครที่คิดจะเริ่มต้นงานใหม่ ใครที่คิดจะหางานใหม่ก็สามารถทำได้ เส้นเลือดในสมอง ความร้อน heat stroke อะไรเงี้ยเออไม่ใช่โชคลาภเกี่ยวกับบ้านเลขที่นะนี่บอกแล้วนะเออหนักใจ <laughs> ผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองมาจากทางทิศเหนืออ่ะดูกันคืออะไรอ่ะคู่สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายาชาแนลนะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์เมษากลับมาพบกันอีกแล้วอ่ะดวงคนเกิดวันอาทิตย์ เดือนพฤษภาเป็นยังไงบ้าง อันนี้เราจะจับฉลากเลือกไพ่เนอะถ้าใครดูทุกคลิปก็จะรู้ อาทิตย์ ได้ไพ่สำหรับที่สี่เดือนเมษาไม่ต้องเลื่อนหาคลิปนะไม่ได้ไม่ได้อ่านนะอาจารย์ติดธุระสำหรับที่สี่พฤษภา
Six and a half hours later.
เป็นยังไงบ้างโอ้มือไม้อ่อนหมดแล้วเนี่ย วันอาทิตย์เป็นยังไงบ้าง ผ่านพ้นสงกรานต์เดย์มา วันอาทิตย์เนี่ย ถือว่า ยังยังเปิดไพ่ไม่หมดไงกักคำพูดไว้ก่อนวันอาทิตย์เนี่ยใครที่คิดจะเริ่มต้นงานใหม่ ใครที่คิดจะหางานใหม่ก็สามารถทำได้เออหรือใครที่รอจังหวะเวลาที่จะย้ายงานก็ถือว่าเริ่มหางานหรือว่าเริ่มทำได้ทั้งเดือนเมษาแล้วก็เดือนพฤษภาคมเลย งานที่เกี่ยวกับใครที่ทำงานเกี่ยวกับคลินิกเสริมสวยศัลยกรรมความงามอุปกรณ์เสริมความงามเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายผู้หญิงสตรีอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปได้ด้วยดี หรือกระทั่งธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านขายช่องอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกัน ใครที่ทำธุรกิจกับเด็กกับครอบครัวโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถเปลี่ยนงานหรือว่าหางานใหม่ได้ในช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยแหละถือว่าโอเคอยู่ แต่เขาบอกว่าระวังความลังเลใจของตัวเองบางคนแบบว่าอาจเสียดายโบนัสเสียดายโอกาสนู่นนี่นั่นอาจจะย้ายก็ไม่ได้ย้ายสักทีนี่ก็อยู่ที่ตัวเองจะตัดสินใจแล้วแหละใครที่คิดจะซื้อบ้านคนเกิดวันอาทิตย์สามารถซื้อได้สามารถทำได้ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยการกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดหรือการซื้อบ้านหรือการมีโชคโชคลาภเกี่ยวกับบ้านเลขที่นะนี่บอกแล้วนะเออมีโชคเรื่องงานมีโชคเรื่องถูกโชคลาภเกี่ยวกับบ้านเลขที่เราก็ลองเสี่ยงโชคดูเยอะหรือน้อยก็แล้วแต่สะดวก แล้วก็อ่ะเรื่องของหน้าที่การงานใครที่เป็นเจ้าของกิจการหรือใครที่ทำธุรกิจเสริมความงามเกี่ยวกับขายของสวยงามอะไรอย่างเงี้ยถือว่าไปได้ด้วยดีนะเพียงแต่ว่าระวังโดนต่อราคาระวังโดนกดราคาหรือว่าของที่เอามามันเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาช้าพวกซื้อมาขายไปอ่ะมันกลายเป็นว่าการนำเข้าสินค้าส่งออกสินค้าระวังของหายระหว่างทางระวังของที่สั่งแล้วมันไม่มามาไม่ครบอะไรแบบเนี้ยก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องไปบอกกับลูกค้าอีกว่าเออของมันติดขัดปัญหาอะไรอะไรแบบนี้นะก็หาทางหนีที่ไล่หาแผนหนึ่งแผนสองกันเอาไว้ ระวังปัญหาที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้ปวดหัวหรือว่าผู้อยากผู้อยากผู้อยากผู้ใหญ่เออผู้หลักผู้ใหญ่มาทำให้เราหนักใจ ผู้หลักผู้ใหญ่มาทำให้เราหนักใจหรือว่าเขาบีบบังคับให้เราทำอะไรในสิ่งที่เราไม่อยากทำเออคนเกิดวันอาทิตย์จะรู้สึกปวดหัวกับกับผู้ปกครองพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่เจ้านายอะไรอย่างนี้หน่อยในเดือนพฤษภาคมนี้เหมือนที่บอกเขาจะสั่งให้เราทำอะไรที่เราไม่อยากทำหรือมอบหมายงานอะไรที่เราไม่ได้อยากทำแต่ถามว่าเลี่ยงได้ไหมโนจะเลี่ยงไม่ได้เออก็อะไรที่ทำได้ก็ทำพยายามเลี่ยงการปะทะเพราะว่าเหมือนเราเองก็ยังต้องพึ่งพาท่านอยู่เราเองก็ยังต้องพึ่งพาเขาอยู่เพราะฉะนั้นเขาสั่งให้ทำอะไรถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงอะไรเราก็รับปากเราก็ทำไปเถอะการงานหนักหน่อยแต่นึกถึงเงินเข้าไว้เออการเงินจะเริ่มดีขึ้นใครที่คิดจะเก็บเงินซื้อทองใครที่คิดจะเก็บเงินซื้อของอะไรสวยงามซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมนู่นนี่นั่นนะเดือนพฤษภาไปปลายเดือนมีโอกาสที่จะได้ซื้อ ระวังหมดเงินกับศัลยกรรมอยากไปทำสวยทำหน้าทำนู่นทำนี่คนเกิดวันอาทิตย์เออทำเพื่อเปลี่ยนโง่เฮงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ลองดูสามารถทำได้เหมือนกันแต่ก็จะไปเสียตังค์กับทางด้านพวกนั้นไงเออจะไปเสียเงินของสวยของงามค่อนข้างเยอะเออแล้วก็บอกแล้วว่าก็จะมีความอึดอัดใจเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ความอึดอัดใจในเรื่องของเอ่อปัญหาที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เออแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยนะระวังไม่สบายระวังเขาเรียกว่าอะไรปัญหาสายตา ปัญหาเกี่ยวกับเอ่อ ขอดูก่อนนะเหมือนเรื่องสุขภาพเนี่ยเขาบอกว่าระวังปัญหาเกี่ยวกับสายตาระวังปัญหาเกี่ยวกับศีรษะ อืมปวดหัวปวดไมเกรน อันนี้อย่างเบานะเออปวดไมเกรนแต่ถ้าอย่างหนักเนี่ยก็ระวังพวกของเส้นเลือดในสมองความร้อน heat stroke อะไรเงี้ยเออไม่ใช่เรื่องเล่นนะเรื่องร้อนเนี่ยบางทีต้องต้องรู้แล้วนะว่าร่างกายเราทนได้แค่ไหนกินน้ำเยอะๆเดือนพฤษภาเนี่ยเออเมษาพฤษภาเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์กินน้ำเยอะๆหน่อยเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยอยู่แต่ว่ามันจะเป็นแบบเนี่ยเป็นการสะสมความร้อนหรือว่าเนี่ยมันจะกลายไปทำให้แบบเส้นเลือดในสมองมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าอ่ามีอาการปวดหัวปวดไมเกรนปวดหัวข้างเดียวอย่างเงี้ยอืม แล้วก็ปัญหาสายตาหาวิตามินเกี่ยวกับสายตามากินซะเออบำรุงร่างกายตัวเองบำรุงสายตาตัวเองซะหน่อยเออเรื่องของการเงินบอกแล้วมีโชคมีลาภมีการขายของแล้วก็ได้เงินใครที่ซื้อมาขายไปเนี่ยเดือนพฤษภาถือว่าโอเคแต่แค่ระวังเหมือนที่บอกปัญหาจากสินค้ามากกว่าปัญหาจากเหมือนเราไปต้องไปง้อเขาเขาส่งให้เราบ้างไม่ส่งให้เราบ้างอะไรแบบนี้มากกว่าเออหน้าที่การงานก็บอกแล้วมีเกณฑ์เปลี่ยนตัดสินใจให้ดีว่าจะไปหรือจะไม่ไปใครที่ทำงานประจำก็เออเหมือนที่บอกอาจจะได้รับคำสั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่อยากทำเรารู้สึกมีความอึดอัดใจแต่ก็ทำไปเถอะบางอย่างมันไม่สามารถปฏิเสธได้เออในส่วนของเรื่องของความรักมีเกณฑ์มีบุตรใครที่อยากมีลูกก็มีโอกาสที่จะได้มีลูกใครที่อยากเดินทางท่องเที่ยวก็มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวแล้วก็ ใครที่เพิ่งมีแฟนเป็นคนโสดอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้คู่มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองมาจากทางทิศเหนืออ่ะไม่รู้เหมือนกันคืออะไรอ่ะคู่ครองมาจากทางทิศเหนือแหมเดี๋ยวใครโสดไปใหญ่เลยจ้าเชียงใหม่เชียงรายลำปางก็ระวังฝุ่นเลยนะ เออช่วงนี้ก็บอกว่าฝุ่นเยอะนะที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยที่ที่ภาคทางภาคเหนือแต่เขาบอกว่าคู่ครองข่าวดีจะมาจากทางเหนือหรือใครไปที่ทางเหนือซื้ออยากซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันอ่ะคนโสดมีโอกาสจะเจอคู่เจอคู่ครองเออเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเจอคู่ที่เป็นผู้ชายที่ถ้าต่างชาติก็จะเป็นโซนเอเชียหรือเป็นผู้ชายที่ผอมผิวดำแดงอะไรแบบนี้นะอ่ะมาจากทางเหนือโอ้โหนี่ชี้เป้ามากเลยนะใครมาแล้วทรงนี้ก็ตีหัวเข้าบ้านเลยเออประมาณนั้นเออส่วนคนมีครอบครัวเดือนนี้ก็ยังไม่เห็นปัญหาอะไรที่มากมาย เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ยังผ่านพ้นทุกอย่างไปได้เออแต่ให้ระวังความกังวลของตัวเองแค่นั้นเอง อ่ะคนเกิดวันอาทิตย์เบาๆอืม ถือว่าไม่มีอะไรที่รุนแรงขนาดนั้นระวังเรื่องของอารมณ์นี่แหละเครียดเรื่องเงินแต่ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ผ่านมันไปได้อืม อ่ะมาดูคนเกิดวันอาทิตย์จะไหว้เสริมดวงยังไงดี มีโชคนะอย่าลืมซื้อลอตเตอรี่บ้านเลขที่หรือว่าไปเดินทางต่างจังหวัดขึ้นทางโซนเหนือเนี่ยซื้อไว้ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าหิ้งพระเนี่ยลองดูซิว่า เราเคยไหว้แล้วอยู่ดีๆเราไม่ไหว้หรือเราหยุดอะไรไปหรือเปล่าเออหรือว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสมมุติเนี่ยใครเวลาไหว้พระไหว้หิ้งพระเนี่ย ไอ้บ้านนี้ก็เป็นนะเนี่ยไอ้พานเปล่าๆอย่าวางทิ้งไว้บนหิ้งอ่ะเออแค่เก็บไว้สมมติว่าเราไหว้พวงมาลัยไหว้อะไรเสร็จแล้วอ่ะให้เราเก็บพานออกมาจากหิ้งเขาบอกไม่ชอบให้วางอะไรทิ้งไว้อะไรแบบเนี้ยคนเกิดวันอาทิตย์จะเคลียร์ให้ดีเออ แล้วก็สวดมนต์ จากปกติที่เคยสวดมนต์คนเกิดวันอาทิตย์ดูซิว่าเอ๊ะฉันขาดการสวดมนต์หรือเปล่าเนี่ยเขาบอกให้ให้ให้กลับมาสวดมนต์สำหรับคนที่เคยสวดเป็นประจำอยู่แล้วแล้วอยู่ดีๆแบบ ห่างหายไปหลงลืมไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์ก็ให้กลับมาสวดมนต์แล้วทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้น กลับไปหาครูบาอาจารย์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ขอพร สงกรานต์นี่แหละใครที่ผ่านมาแล้วยังไม่ได้กลับไปเจอพ่อแม่ผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยให้ท่านรับขวัญให้อ่ะหรือครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะเสริมดวงชะตาตัวเองให้กลับร้ายกลายไปเป็นดีกลับมาดีขึ้นแล้วก็ใครปีชงไปไหว้ศาลเจ้าจีนได้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้ไหว้ตั้งแต่ปีใหม่จนมาถึงวันนี้ ก็ยังยังเข้าไปไหว้ได้นะไปฝากปีชงไว้เขาบอกว่าเนี่ยให้ไปไหว้วัดที่มีมังกรอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นพวกศาลเจ้าจีนเนาะก็จะเปิดดวงชะตาให้คนเกิดวันอาทิตย์ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จราบรื่นขึ้นอ่ะใครที่อยากจะทำบุญที่วัดหรือตอนนี้อยากจะหาวัดไหนที่จะร่วมทำบุญอาจารย์ก็อยากจะแนะนำวัดดาราภิมุข ที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ท่านกำลังสร้างหอธรรมอยู่นะแล้วก็มีหลายๆอย่างเข้าไปดูที่เพจวัดก็ได้ก็เดี๋ยวจะขึ้นเลขที่บัญชีให้นะก็สามารถเข้าไปร่วมบุญได้ถือเป็นค่าครูให้กับบ้านมนมายาอีกช่องทางหนึ่ง ประมาณนี้ก็ขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรนะ กลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งเดือนมิถุนายนค่ะ สวัสดีค่ะ